โอเคนะยินดีต้อนรับสู่รายการ amctv หนึ่งเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็เอาละโอเคครับเอาดีๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Admin Cast TV อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft Serve MC Adventure 1.5.2 ไทยนะฮะโอเค เติมเงินได้เลยไม่ต้องรอแอดมินนะฮะวันนี้ก็จะมาโปรโมทกันเซิร์ฟนี่หาเงินยากมากยากมากจริงๆด้วยนะครับ โอเคขนาดเพชรหนึ่งชุดยัง1 บาทเลยเฮีย โอเคนะทางขวามือก็จะเป็น I P I D กาลีน่าอะไรสักอย่างฮะคือผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะไอตัวเนี้ย โอเคแล้วนี่ก็คือเปลี่ยนชื่อนี้ก็เป็น ระบบเซิร์ฟอะไรต่างๆนานาตรงนี้ ก็เป็น NPC เอาต้นไม้มาแลกไอ้นี่นะเป็นขั้นตอน การเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ก็คือ10คูณ10 20คูณ20 50คูณ50ซื้อได้ที่เว็บนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ ด้านใต้ description แล้วกันนะฮะ เมื่อตรงมาเดี๋ยวซ้ายก็จะเป็นนี่โซนแจกของ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาบเพชรดาบเพชรไม่เอาไม่เอ้ยดาบเหล็กไม่เอาไม่เอา โอเคแล้วก็มาสับไอ้คันโยกกัน ตึ๊ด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 เวลขึ้นเร็วอ่ะ เซิร์ฟอื่นนะฮะขึ้นเร็วกว่าก็ขึ้นเร็วกว่าใช้ได้นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นครั้งละ1,000เวล โหดไหมล่ะครับ ผม6-7 หมื่นเวลอะ โอเคนะเซิร์ฟก็ยังลุกๆล้างๆอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปมาดูทางนี้กันก่อนนะฮะทางนี้ก็เป็น รายละเอียดเซิร์ฟว่าคำสั่งอะไรทำอะไรได้บ้าง Super Black Repair ได้อย่างเงี้ย คุณจะเติมมันแมน90 บาท คำสั่งยศ VIP Member แล้วก็อะไรต่างๆนานานะตรงนี้ก็จะเป็น โซนกดอะไรต่างๆตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น warp zone นะเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะฮะ อาจจะวิได้ช็อตกันช็อตกันช็อตกันครับก็จะมี สร้างมัน1สร้างมัน2แล้วก็ ไปนรกฮะโอเคตรงนี้ก็ เวลาสำหรับเซิร์ฟ Adventure หมดลงแล้วนะครับแล้วก็ไปนะสวัสดีครับ